ผมมีวลีบทหนึ่งนะครับ เป็นประโยคที่ให้กำลังใจ สำหรับคนที่ยังไม่กล้าที่จะก้าวออกมาจาก กรอบหรือว่า comfort zone ที่เราเกิดมาแล้วอะ ถูกวางไว้ในกรอบนั้นอยู่แล้วครับ ถูกสอนมาในโรงเรียนอะไรประมาณนี้ครับผม เราไม่กล้าจะทำอะไรที่แบบแตกต่าง ไม่กล้าคิดต่างครับผม คนเรานี่เกิดมาเนี่ย โดนวางกรอบไว้แล้วนะครับ เกิดมานี่ก็โดนพ่อแม่สอนบอกว่าทำอย่างโน้นนะทำอย่างนี้นะลูก ถ้าทำอย่างนี้นะมันจะไม่ดีนะลูกอะไรประมาณนี้นะครับผม คนเราเนี่ย โดนวางกรอบมาแล้ว เหมือนกับ ช้างอ่ะเกิดมาแล้วผูกโซ่ ไว้เส้นเดียวที่ขาครับผม หรือสัตว์เลี้ยงที่เรามีครับผม เลี้ยงไว้ในกรอบ สอนไว้ในกรอบ ให้อาหารให้ข้าวปลาให้อาหารกินอะไรประมาณนี้ครับผม วลีบทเนี้ยประโยคเนี้ย มันจะช่วยผลักดันและมันจะช่วยให้คุณ สามารถออกมาจาก comfort zone ได้ไม่น้อย ก็มากนะครับผมสำหรับบางคนนะครับผมแต่อยากจะให้เก็บเอาไปใช้ ในชีวิตประจำวันนะครับผม ผมว่ามันมีประโยชน์ก็เลยจะเอา มาบอกมากล่าวมาเล่าให้ฟังนะครับผม คือเขาเขียนไว้ว่าอย่างนี้ ชีวิตเราเนี่ย ไม่มีใครรู้จริงๆหรอกครับ ว่าคุณเนี่ยจะใช้ชีวิตยังไงนะครับผมชีวิตเนี้ยมันเป็นของคุณนะครับชีวิตของคุณเนี่ยมันมีทั้ง เขาเรียกอะไรอ่ะมันมีทั้ง พรสวรรค์มีทั้งทักษะ มีทั้ง ความรู้มากมายเลยชีวิตของคุณนะครับผม ถึงแม้คุณจะไม่ได้เรียนหนังสือก็ตามคนเรามันมีพรสวรรค์ต่างกัน ชีวิตของคุณเนี่ยคือการทดลอง มันมีทั้งความท้าทาย อันตรายก็อาจจะมีแฝงอยู่บ้างนะครับผม ชีวิตของคุณเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบดีเปี่ยมล้นไปด้วยความรักความห่วงใยให้คนรอบข้างนะครับผม แล้วเขาก็บอกสุดท้ายด้วยว่า เพราะฉะนั้นแล้ว จงเลิกถามทาง กับคนอื่น เพื่อจะไปในสถานที่นั้นน่ะ ที่เขาอ่ะที่คุณถามทางอยู่นั่นน่ะ เขาก็ยังไม่เคยไป นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปกลัวเลิกถามทางเพื่อจะไปในสถาน ที่นั้น ที่เขาคนนั้นน่ะก็ยังไม่เคยไป นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ชีวิตเราอะ ใช้ซะนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ